ถ้าจะโจมตีเธอข้ามศพฉันไปก่อน
เราจะไม่ทิ้งเพื่อนกำแพงน้ำแข็ง ว้า ว้า ว้า
เอ้ย บีบี้ฝากเธอด้วย
ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย
ทำอะไรนะ ลุกขึ้นสิลุกขึ้นมาเร็ว
เกมจบแล้วเล็บไรเดนทานาออกเกมจบด้วยคะแนนสามต่อศูนย์
เอ้ย เหนื่อยชะมัดเลยอ่ะ
อืม
ดรเอ็มเราชนะแล้ว
อืม นายแค่โชค